ฮ่า เฮ้ ฮ่า เจ้าหมายเลขศูนย์ฆ่ามันซะ เขานี่แหละ คนที่ทำให้เรารู้สึกภัยคุกคาม อย่า เอ๋ หน่อย จากการต่อสู้เมื่อครู่แล้ว เราสูญเสียพลังวิญญาณไปมากเลย การต่อสู้นี้คงจะต้องรีบจบให้เร็วที่สุดแล้ว อย่า เร็วมาก วิชาดาบสุริยัน ดาบพุ่งทะยาน เอ๋ได้ยังไงกัน ฮ่าฮ่า เจ้าหนุ่มหน้าเฟซหน้ารำคาญเอ้ยร้อยฉันจับแกได้ก่อนเถอะนะ จะเอาคืนให้สะสมเลย ฮ่าฮ่า ไม่น่า หน่อยเยอะ เฮ้อ อย่า เฮ้อ ฮ่าฮ่า สำเร็จแล้วสินะส่วนก็เป็นตัวทดลองใหม่ที่สุดของฉันเลย เอ๋มันหายไปไหนกันแน่ แม้จะมีพลังระดับหลอมปาน แต่กลับต้องพึ่งพาเพียงสัญชาตญาณสินะ เปรียบเสมือนชีวิตที่ไร้ซึ่งวิญญาณช่างน่าสงสารเสียจริง เอาล่ะ ฉันจะเมตตาแกสักครั้งแล้วกันนะ ส่งแกไปสู่การหลุดพ้นซะ วิชาดาบสุริยัน อาทิตย์เก้าดวง ส่องสว่าง อย่า เฮ้อ ถึงตาแกแล้วสินะ หน่อย อย่าเหลืองเกินไปหน่อยเลยนะ ไอเด็กอวดดีเอ้ย ในฐานะที่เป็นตัวอย่างการทดลองใหม่ที่สุดของฉันแล้ว แล้วจะถูกแกชนะได้ง่ายงั้นหรือไง เฮ้อ เฮ้ กลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวไปซะ อย่า แกน่ะ พอได้แล้ว เฮ้อ เฮ้ย เป็นอะไรไปน่ะหมายเลขศูนย์รีบใช้พลังฟื้นฟูของตัวเองซะสิ ไร้ประโยชน์นะ ทักษะดาบชุดนี้ของฉัน มีไว้ปราบเหล่าร้าย และยับยั้งการฟื้นฟูพลัง แม้ว่าเขาจะใช้วิธีการรักษาตัวเองในตอนนี้ แต่ก็ไม่เดียวเท่าการบาดเจ็บที่ได้รับหรอกนะ โถ่เว้ย เป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ยังมีตัวทดลองอื่นอีกไหม ที่จะกำจัดไอ้หมอนี่ อย่า มือ มือของฉัน พวกตัวทดลองของแก เรียนวิชากำลังภายในจากแกงั้นเหรอ แกไปเอามาจากไหนกันแน่ โอ้ย โอ้ย เจ็บชะมัดเลย แกหมายถึงวิธีการถ่ายโอนพลังวิเศษใช่ไหม ฉันเรียนมาจากตระกูลตงฟางต่างหากเล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเขาได้มาจากไหนกัน ฉันบอกแกทุกอย่างแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะ แกจะพูดว่า แกมีตระกูลตงฟางคอยหนุนหลังแล้ว แกไม่สามารถฆ่าฉันได้สินะ เหล่าผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นที่ถูกแกฆ่าต้องการคำอธิบาย แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะให้ทั้งตระกูลตงฟางลงไปอยู่กับแกเร็วๆนี้เอง